รูปกระบวนการยุติธรรมปล่อยเพื่อนเรา ปล่อยนักโทษการเมืองนะครับซึ่ง ขอส่งเสียงนี้ไปยัง พรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกล ทุกพรรคการเมืองที่ทำหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับในการที่จะ ออกพรบ นิรโทษกรรมประชาชนนะครับ ทุกกรณีทุกคดีนะครับโดยไม่มีการยกเว้นนะครับ ปัญหาของการดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเป็นปัญหาคอขาดบาดตายแล้วนะครับ และก็เป็นปัญหาที่ ขอให้สังคมไทยได้ตระหนักนะครับว่า เราไม่สามารถที่จะปิดกั้นปัญหาเหล่านี้อีกต่อไปนะครับ หนึ่งหนึ่งสองคือเสรีภาพที่ประชาชน จะแสดงออกและมีส่วนร่วม อย่างเป็นประชาธิปไตยในประเทศนี้นะครับ ถ้า ยังมีหนึ่งหนึ่งสองอยู่จะมีเยาวชนถูกทำลาย ถูกเข่นฆ่า ถูกจับกุมคุมขังนะครับบ้านเมืองก็จะตกอยู่ในความมืดมน ก็ขอเรียกร้องต่อรัฐบาลเศรษฐาทวีสินนะครับ ร่วมกัน ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมเพื่อให้ สังคมไทยก้าวหน้าต่อ
ฮัลโหลครับ ก็ฟอร์ดนะครับ เป็น กลุ่มเพื่อนของบุ้งทะลุวังนะครับ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้กล่าวอะไรมากมาย แต่อยากจะเล่าถึงพี่บุ้งผ่านมุมมองของเรา เรารู้จักพี่บุ้งจริงๆผ่านสื่อเมื่อสองปีที่แล้วกับ เรื่องการเคลื่อนไหว แล้วก็ รู้จักกันจริงๆก็เมื่อปีที่แล้วครับ พี่บุ้งเป็น พี่คนหนึ่งที่ ตอนแรกเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบคนคนนี้เลย ผู้หญิงคนนี้ แต่ว่าพอเราได้เริ่มสัมผัสจริงๆ เรารู้สึกได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็น ผู้หญิงที่แกร่งคนหนึ่งที่เขา มีความคิดแล้วเขาตั้งใจมุ่งมั่นที่จะทำในสิ่งที่เขาเชื่อมั่น เชื่อถือ ตั้งแต่เรารู้จักพี่บุ้งมา พี่บุ้งเป็น เหมือน เหมือนครอบครัวเราคนหนึ่ง ทุกวันนี้ ก็ แม้ถึงว่าวันนี้พี่บุ้งจะไม่ได้อยู่กับพวกเรา แต่ว่า เราอยากให้ทุกคนได้ รับรู้ว่าสิ่งที่พี่บุ้งทำนั้นมัน ไม่ได้สูญเปล่า ทุกคนรับทราบ แล้วก็ น้องๆทุกคนที่เป็นเพื่อนพี่บุ้ง ก็จะสาน เจตนารมณ์ของพี่บุ้งอย่างแน่วแน่ว่าจะต้องไม่มีใครต้องติดคุกเพราะคิดเห็นต่างทางการเมือง ครับ
เพลงเลยครับ
ขอเชิญเพื่อนๆนะคะ ร่วมร้องเพลง
วันนี้เราก็เห็นนะครับ
ไว้อาลัยถึงบุ้งเนติพรเสน่ห์สังคม
คนที่เรารู้จักแล้วก็เจอกันใน ในกิจกรรมการเรียกร้องมาตลอดนั่นก็คือโตโต้นะครับ วันนี้สสโตโต้ก็มาร่วม สสโตโต้ก็มาร่วมจุดเทียนไว้อาลัยกันด้วยนะครับ
ทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงาม ครั้งสุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้ ที่ลมฟันที่พัดละอองโรยอ่อนในวันพัง คงเหน็บหนาวเงียบเหงาลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่ อยากได้ยินเธอรำร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชน ปลุกผู้คนปลุกฝันสู่วันของเรา
เพียงความคิดไม่อาจขัง เพียงกรงขังไม่อาจกั้น เพียงรอยขีดรอยกีดกัน ใช่ลบฝันที่เรามี บทเพลงเพื่อเพื่อนพ้อง จะร่ำร้องจากทุกที่ ด้วยบทเพลงแห่งเสรี ด้วยบทกวี เพื่อผู้คน เพื่อนยังคงฝันใฝ่ ตราบใดที่ฟ้าหม่น บทเพลงสามัญชน บนเส้นทาง ที่เราเดิน
ทางที่เราร่วมเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงาม ครั้งสุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้
เชิญนำนำเทียนมาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อหน้าศาลอาญารัชดานะครับ ครับเอาเอาเทียนมาวางได้นะครับเพื่อร่วมกันส่งวิญญาณ และก็ขอให้ ศาลอาญารัชดาภิเษกแห่งนี้
นี่ก็หลังจากที่จุดเทียนไว้อาลัยแล้วก็รำลึกกันเนาะไว้อาลัยนะครับก็จะนำเทียนมาอย่างจุดที่ จุด เป็น จุดแรกนะครับซึ่งก็จะมีชื่อของน้องบุ้งตรงนี้ทุกคนก็นำเทียนนั้นมารวมกันเนาะ รายล้อมชื่อของน้อง นะครับก็จะมีข้อความที่น้องเคยเรียกร้องเคยต่อสู้มา ก็อาจจะเป็น ต้องคิดก่อน ก็จะมีทั้งในเรื่อง ของข้อกฎหมายด้วยจะมีตราครุฑอยู่นะครับ
ดาวศรัทธา ยังส่องแสงมืดมน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ มิวายขอยองเย้ยทุกข์ยากความน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้
สวัสดีทนายด้วย
พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับมาลาย ดาวยังพลายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยัง
นี่ก็สสโตโต้นะครับสวัสดีครับ
ครับผม พี่น้องเอ้ย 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 ชูสามนิ้วขึ้นมาเลยครับ ห่างหายมาหลายปี ถ้าสามนิ้วมันคือสามกีบ ถ้าสามนิ้วมันเป็นคนที่ไม่รักชาติแต่การที่พวกเรามายืนที่นี้พวกเรายังมีหัวใจใช่ไหมครับ เรายังมีหัวใจที่เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ เรายังมีหัวอกหัวใจที่จะไม่สะใจกับการตายของคนที่ออกมาเรียกร้องทางการเมืองใช่ไหมครับ วันนี้ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆข้างในจะรับรู้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าคนที่หัวเราะเยาะเราจะรับรู้หรือเปล่า แต่จงภูมิใจในความเป็นเราเถอะครับ ไม่ว่าเขาจะกล่าวหาว่าร้ายอย่างไรแต่อย่างน้อยๆเรายังมีความเป็นมนุษย์และยังมีหัวใจครับผม ตะโกนข้อเรียกร้องนี้พร้อมกันครับปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมพร้อมกันสามครั้งดังๆนะครับผม หนึ่งสองสามปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม วันนี้บุ้งไม่ได้พูดข้อเรียกร้องนี้ต่อแล้วแต่พวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่และต่อต่อไปจะผลักดันข้อเรียกร้องนี้ต่อใช่ไหมครับ เราจะผลักดันข้อเรียกร้องต่อจนกว่าเพื่อนๆข้างในจะออกมาจนกว่าจะไม่มีใครต้องเป็นเหยื่อแห่งมาตราหนึ่งสองนี้อีก พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยมาร้องเพลงนี้พร้อมๆกันครับผม
เยาะเย้ยทุกยากขวากน้ำลำเก่ง ทนยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้พื้นฟ้า มืดดับเดือนลับมาลาย ดาวยังพายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ดาวยังพลาย อยู่จนฟ้ารุ่ง ราว
ศักดินาจงพินาศ
ประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจงพินาศ
ประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจงพินาศ
ประชาราษฎร์จงเจริญ
ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญนะครับก็ตะโกนพร้อมกันสามครั้ง
ครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับขอบคุณ พี่เมียครับเชิญครับ
วันนี้มวลชนเราก็มาแล้วดูน่าจะหลักร้อยเลยนะครับ ยาวไปจนถึง ป้ายรถเมล์นะครับ วันนี้ก็จะมีหลายกลุ่มหลายฝ่ายที่มาร่วมกันเนาะ ผู้ที่ยืนหยุดขังที่ด้านหน้า ศาลฎีกานะครับ กลุ่มพลเมืองโต้กลับเราก็เจอกันหลายท่านเลยนะครับ แล้วก็กลุ่มทะลุฟ้ากลุ่มทาง ดุนเครือข่ายนนทบุรีนะครับ แล้วก็นักกิจกรรมหลายๆท่านในวันนี้มาร่วมไว้อาลัยกันนะครับ ก็กิจกรรมรำลึกนั้นก็ เสร็จสิ้นลงแล้ว แต่ว่า ยัง มีการนำเทียนที่ยืนถือเมื่อสักครู่มาปักกันเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ก็สิ่งที่เราคาดคิดเนาะสิ่งที่เราอ่าเป็นห่วงแล้วก็สิ่งที่เรากังวลนั้นก็เกิดขึ้นจริงนะครับ แล้วก็อ่าถ้าเป็นอย่างนี้เนาะ ในเมื่อมีบุคคลหนึ่งคนที่ยอมสูญเสียไปแล้วเราก็คาดว่าอุดมการณ์การต่อสู้นั้น ก็ไม่แตกต่างกันนะครับ ความเด็ดเดี่ยวการเรียกร้องในเรื่องของประชาธิปไตยที่ ถูกอำนาจกดขี่นั้นก็ยังมีคนรุ่นใหม่ที่จะ สานต่อกันเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็ยังเป็นห่วงบุคคลที่กำลังอดอาหารในเรือนจำตอนนี้อยู่เช่นกันนะครับเพราะว่าทุกคนนั้นเด็ดเดี่ยวจริงๆ สวัสดีคุณสมัยครับ นี่ก็สสเนยเนาะก็ อ่าสสเนมนะครับสสก้าวไกลนะครับ วันนี้เราก็จะเห็นสสพรรคก้าวไกลนะครับคุณ พนิดามงคลสวัสดิ์นะครับคุณพนิดามงคลสวัสดิ์ก็มาร่วมด้วย
คือถ้ารวมตัวกันเยอะอ๋อนึกว่าโบโบไปไหนโบโบอยู่ในนี้แล้วเหรอ อ๋อปกติต้องเห็นป้วนเปี้ยนแล้วอ่ะ